สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้นะครับโอ๊ตก็อยู่ที่ระเบียงนะครับ ระเบียงของห้องนอนโอ๊ตนะครับ ซึ่งก็มีนิดเดียวนะครับ ไม่เยอะเลยโอ๊ตก็ไม่ค่อยได้ใช้พื้นที่ตรงนี้เท่าไหร่นักนะครับ ส่วนมากโอ๊ตก็เอาไว้ตากผ้านะครับ ก็อาจจะมีราวแบบนี้นะครับ แต่ตอนที่โอ๊ตสมัยนั้นที่โอ๊ตมีแอร์นะครับแอร์มาติดโอ๊ตได้หันมันมาทางนี้ แต่เมื่อกี้นะครับ นึกขึ้นได้ว่าจะทำคลิปหรือไม่ทำดีนะครับ แต่ว่าโอ๊ตเองก็อยากจะมีภาพที่ระลึกเก็บไว้ในระหว่าง before และ after เมื่อกี้นะครับแอร์จุดนี้มันหันมาทางฝั่งนี้นะครับ แต่ตอนนี้โอ๊ตเปลี่ยนมันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ก็ปรับมุมนิดหน่อย แล้วโอ๊ตกะว่าจะเปลี่ยนมุมตรงนี้นะครับ แล้วก็พอดีโอ๊ตขนตัวของกระบองเพชรต่างๆมาที่บนระเบียงนี้นะครับ โอ๊ตก็เลยกะว่านะครับจะเปลี่ยนมุมแล้วก็อาจจะมีการไลฟ์สดนะตรงนี้นะครับ ซึ่งวิวทิวทัศน์นะครับ ก็จะเห็นดอยสุเทพได้ชัดเจนนะครับ ถ้าอยู่บนระเบียง ซึ่งกำลังจะบอกว่า ในส่วนของประตูนี้นะครับ ตัวประตูนี้นะครับผุพังไปเยอะมากนะครับ เพราะว่าโอ๊ตเป็นคนที่ชอบเปิดประตูนะครับ ฝนมันก็เลยสาด พอฝนสาดมาเนี่ย มันก็เลยทำให้ประตูพังนะครับ แต่โอ๊ตก็ไม่มีเงินซ่อมนะตอนนี้นะครับ ก็เลยเปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วโอ๊ตก็จะเปิดโล่งไว้เลย เพราะว่ามันจะมีลมเย็นนะครับ ลมมันจะเย็นมาจากระเบียงนะครับ แล้วก็จะเห็นวิวที่ชัดเจนนะครับ จากในห้องนอน <laughs> ซึ่ง ตอนนี้รกมากนะครับ โอ้โห แบบน่าอายมาก แต่ว่ามันเป็น before นะครับ ก็เดี๋ยวโอ๊ตก็อาจจะปรับเปลี่ยนตรงนี้นะครับ แล้วก็บนห้องโอ๊ตนะครับ มันด้วยความที่ประตูของห้องของแม่นะครับ ทะลุมาด้วยการออกแบบของสถาปนิกแบบในรุ่นก่อนเนาะ อาคารนี้โอ๊ตคิดว่าตึกนี้น่าจะอยู่อายุประมาณมากกว่า 20 ปีที่แล้วนะครับ การออกแบบก็อาจจะมีกลิ่นอายของความ จะเรียกว่ายังไงดี เชยนิดนึงนะครับ เชยนิดนึงก็เลยทำให้เวลาแม่โอ๊ตเปิดประตูห้องด้านหลังจนถึงของโอ๊ตเนี่ยนะครับ มันก็เลยลมมันจะทะลุผ่าน แล้วก็เลยจะมีความรู้สึกว่ามันจะเย็นอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลาโอ๊ตนอนนะครับ บางทีก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์ไม่ใช้เลยนะครับ ก็แอร์ตัวนี้นะครับ ก็มีมากกว่า 15 ปีแล้วนะครับ เพราะโอ๊ตอยู่ตรงนี้มาเกือบจะ 20 ปีแล้วนะครับ ก็ 10 กว่าปีนะครับ ที่โอ๊ตอยู่เช่าตรงนี้ก่อน แล้วก็พอมีโอกาสนะครับ โอ๊ตก็ได้ซื้อผ่อนนะครับ บ้านตรงนี้ นี่แหละครับ ก็เป็นชีวิตของแอดมินคนหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละครับก็โอ๊ตกำลังจะปรับพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วราวตากผ้าตรงนี้นะครับโอ๊ตก็ ปรับนะครับอาจจะไม่ใช้แล้วหรือว่ายังไงเดี๋ยวโอ๊ตคิดดูก่อนนะครับ ซึ่ง โอ๊ตก็เอาตัวของตัวที่แขวนตรงนี้นะครับออก ตอนนั้นก็พ่นสีดำเนาะมันจะได้มี modern แล้วก็เลยเอาถอดมันมาเสียบไว้ตรง ตัวระเบียงนี้นะครับแต่ระเบียงมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับมันเล็กนิดเดียวนะครับมันเหมือนเป็นแค่มุก นิดหน่อยเพื่อที่จะ เหมือนเป็นมุกตกแต่ง ให้บ้านมีแบบ น่ารักนะครับแต่ว่ามันไม่พื้นที่ของประโยชน์ในการใช้สอยมันไม่ได้มากนะครับ ก็เลยเนี่ยครับถ้าโอ๊ตมีความรู้สึกว่าถ้ามีโอกาสโอ๊ตก็อยากจะ ขยับตรงนี้นะครับ ขยับตรงเหล็กนี้ มานะครับจ้างช่างแค่แกะออกนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะครับก็แค่แกะตรงนี้ออกก็เลื่อนตรงมานี้อีกนิดนึงนะครับ เป็นสุดตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อขึ้นมา มันก็อาจจะทำให้พื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากกว่าเดิมนะครับระเบียงมันก็จะกว้างขึ้นนะใช่ไหมครับเพราะว่าตอนนี้มันพื้นที่มันน้อยนิดนะครับก็จะได้ขยายพื้นที่ไปอีกนะครับแล้วก็สามารถใช้ระเบียง ได้นะครับซึ่งด้านบนนี้มันก็จะมี โคมไฟแล้วก็กันสาดนิดหน่อยนะครับถ้ามีโอกาสอาจจะทำเป็นม่านหรือตกแต่งไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า มันจะได้มีความสุขในการอยู่บ้านนะครับและโอ๊ตก็แพลนว่า เราจะเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าเอาตรงนี้เป็นฉากหลังนะครับแล้วก็มาไลฟ์สดตอนกลางคืนนะครับ ขาตั้งกล้องอยู่ตรงนี้หรือยังไงนะครับ <laughs> คิดดูก่อนนะครับเพราะมันแคบมากนะครับ ได้ไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่นะครับในการอ่านไลฟ์สดเนาะ ก็อาจจะมีอะไรที่ตกแต่งอยู่ด้านหลังเนาะ ก็เป็นไอเดียนะครับก็อยากให้ FC นะครับที่เป็น FC ประจำของโอ๊ตในการไลฟ์สดหรือว่า FC ที่อาจจะตอนนี้ไม่มากนะครับมีเพียงน้อยนิดนะครับ FC ในช่องโอ๊ตก็เวลาไลฟ์สดก็มี ไม่มากนะครับแต่ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาในไลฟ์สดโอ๊ตนี่บางทีก็หลักหลายพันเหมือนกันนะครับ โอ๊ตก็จะพยายาม มีสร้างสรรค์นะครับในคลิป ของโอ๊ตแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดด้วยเนาะพยายามตั้งหัวข้อประเด็นอะไรกระแสต่างๆที่จะทำให้ FC มีความสนใจแล้วก็มากันมาชมโอ๊ตเนาะ มาชมคลิปสดไลฟ์สดหรือว่าคลิปของโอ๊ตนะครับซึ่งโอ๊ตก็ บอกออกตัวไว้เลยนะครับเป็นแอดมินร้อยช่องจริงแต่ไม่มีประสบการณ์ในการทำ YouTube นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็ดีใจมากนะครับ การเป็นแอดมินของโอ๊ตก็สามารถดันทะลุจุดเดือดนะครับแอดช่องแอดสาวเบนนะครับแอดบัตนะครับ เราก็ได้ดันกันนะครับ ตอนนั้นก็จะมีเชฟยัน บ่าวอุดรแล้วก็พี่นาทีนะครับ อยู่นั่งอยู่ร่วมกันก็ช่วยดันแอดบัตซึ่งเหลือแค่ 200 ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ 200 Subscribe นะครับ 200 Subscribe ก็ดันกันนะครับ เมื่อกี้ทะลุจุดเดือดภายใน 47 นาทีนะครับ คลิปไลฟ์สดนั้นจะอยู่ที่ 47 นาที ก็มีความสุขนะครับ ก็วันหลังก็โอ๊ตอาจจะมารายงานช่องต่างๆนะครับ โอ๊ตคิดว่า โอ๊ตจะทำไลฟ์สดนะครับ ในหรือว่าคลิปนะครับ แนวแอดมินร้อยช่องส่อง YouTube แบบนี้นะครับ หรือว่า แอดมินร้อยช่องท่องยุทธภพดีไหมครับเนี่ย <laughs> ดูก่อนเนาะเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ ฝาก FC นะครับ ช่วย กดติดตามโอ๊ตแล้วก็มา support ในเรื่องของ กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่ากด Subscribe ให้โอ๊ตนะครับ support ในที่นี้แปลว่าสนับสนุนนะครับ ในส่วนของ คลิปนะครับ แล้วก็ชมโฆษณาให้โอ๊ตเนาะ นี่นะครับโอ๊ตก็สะสมกระบองเพชรอยู่นะครับ เดี๋ยวก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับ ก็จะเอามาเพิ่มขึ้นแล้วก็จัด ตรงนี้ดีๆนะครับ ล้าง ให้สะอาดนะครับ แล้วก็อาจจะมีฉากหลังต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าของเยอะมากนะครับ มีเวลานะครับ ก็โอจะอยู่บนข้างบนห้องนี้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าวันไหนที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็ นะครับ ร้านก็ปิดไปแล้วนะครับ ก็ โยกย้ายถ่ายเทสิ่งของนะครับ ไป ที่ลำปางด้วยนะครับ แล้วแต่โอก็จะดำเนินต่อไปนะครับ นี่นะครับ ก็รกรุงรังประกอบไปด้วยตุ๊กตาอะไรวางแบบไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหิ้งพระแล้วก็องค์เทพอยู่ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้โอก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็ไลฟ์สดหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วยติดตามโอ๊ตนะครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity